เงินทั้งนั้นเก็บเงินค่ะทุกคนมาเก็บเงินในป่ากันนะคะ เนี่ยค่ะอุ้ยดู อุ้ยอร่อยมากทุกคน ลวกแป๊บเดียวก็เต็มตะกร้านะคะ มาจ้าทุกคนตอนนี้กำลังเลิกงานแล้วนะคะ ก็หัวฟูค่ะทุกคนกำลังขับรถไปรับน้องตูลี่นะคะ ที่ daycare เนาะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศที่ประเทศฟินแลนด์วันนี้ค่ะ ตอนนี้เวลาบ่าย3 โมงตรงนะคะ ทุกคนก็ออกจากที่ทำงานบ่าย3 โมงเป๊ะนะคะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวลงไปรับลูกก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างวันนี้ ได้กี่โอก็ นี่ แล้วใส่เสื้อใครข้างใน วันนี้อากาศหนาว หนาวตูลี่หนาวไหมวันนี้ วันนี้กี่องศา โอ้ย หนาวค่ะทุกคน หนาวค่ะ น้องตูลี่สวัสดีเพื่อนๆก่อนลูก ตูลี่ เงียบเลยนะคะ อากาศที่ฟินแลนด์ตอนนี้นะคะ ทุกคนเนาะมีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่ถามเข้ามาว่า ฤดูการเก็บผลไม้ป่าเนี่ยมันมีระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ ทั้งลูกดำลูกบลูเบอรี่แล้วก็ลูกแดงลูก lingonberry นะคะ ทุกคนก็ตอนนี้นะคะหลังจากเมื่อคลิปที่แล้วเราไปเก็บที่อีกเมืองหนึ่งนะคะ เราได้เจอพี่ๆคนไทยนะคะ ที่เขา บินมาเก็บ ผลไม้ป่าที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ จากที่ได้สอบถามคร่าวๆนะคะ เขาก็จะบินกลับ ประเทศไทยนะคะ วันที่ 27 กันยายนค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ 27 ที่จะถึงนี่แหละค่ะ อีกอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์แค่นั้นเองนะคะฉันฤดูการเก็บผลไม้ป่าก็ถือว่า หมดลงแล้วนะคะ ทุกคนก็ช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ทุกคนก็จะทยอยกลับประเทศไทยกันค่ะ มาทุกคนดู เวิ้งนี้ค่ะ โอ้โห แดง เสียอย่างเดียวนะคะ ทุกคนลูกมันเล็กไปนิดนึงเนาะนะคะ เราเก็บอยู่ข้างๆทางนะคะ ทุกคนก็ได้ยินเสียงรถผ่านไปผ่านมานะคะ แล้วก็ มีทั้งเห็ด เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเห็ดเนาะ เห็ดตัวนี้นะคะ คนฟินเขากินกันนะคะ ขึ้นเกลื่อนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ย แดดออกนะคะ แต่อากาศค่อนข้าง ลมแรงค่ะ ลมแรงเราเก็บได้แล้วหนึ่งถังนะคะ เมื่อกี้จับเวลาได้ หนึ่งถังอยู่ที่ 40 นาทีค่ะทุกคน เราเอาถังมา เยอะเลยนะคะวันนี้เรา จะได้ไหมสัก 3-4 ถังนะคะหลังจากที่เราไปเที่ยวมาแล้วเราก็ไปเที่ยวที่ล่องเรือสำราญมานะคะทุกคน แล้วก็ใช้เงินไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะวันนี้เราก็เลยมาหารายได้จากป่าอีกแล้วค่ะทุกคนอยากได้เงินก็เดินเข้าป่าค่ะ <laughs> อีกครั้งหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนอุ้ยตรงนี้ลูกใหญ่ตรงนี้ลูกใหญ่พอดีเดินถ่ายให้เพื่อนๆดู รอบๆบริเวณป่านะคะ มันสุกหมดแล้วนะคะทุกคนเนาะ สุกแบบ สามารถคัดได้สบายๆทำความสะอาดได้สบายๆนะคะลูกแดงตัวนี้ค่ะหมากแดงตัวนี้ ราคามันไม่ดีนะคะทุกคนเนาะราคามันไม่ได้ดีเท่าลูกสีดำลูกบลูเบอรี่นะ เพราะว่า เขาไม่ค่อยนิยมกินกันค่ะทุกคนส่วนน้อยที่เขากินกันนะคะแต่ข้อดีของมันคือ ทุกคนดูค่ะมันขึ้นกันเป็นช่อเป็นช่อเหมือนพวงองุ่นอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะคะ เก็บง่ายแล้วก็ไม่แตกนะคะแล้วก็ สามารถ อยู่ได้นานด้วยค่ะทุกคนอยู่ได้หลายวันเลย 4-5 วันเราเก็บไปเรา สามารถเอาไปค้างคืนได้นะคะ เพราะว่าสภาพอากาศตอนนี้ทุกคนรู้ไหมว่าอุณหภูมิ ลดลงนะคะ หลายคนปรับตัวไม่ทันก็ป่วยนะคะโอ้ยดู โอ้ยอร่อยมากทุกคน ลวกแป๊บเดียวก็เต็มตะกร้านะคะ ปรับตัวไม่ทันก็ป่วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ฟินแลนด์เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงใช่ค่ะฤดูใบไม้ร่วงเนาะก็คือฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนั่นเองค่ะ อากาศอุณหภูมิ ตอนกลางคืนอยู่ที่ 5-6 องศานะคะบางเมืองตอนนี้ก็คือแตะ0 องศาแล้วทุกคนดูค่ะแดง เงินทั้งนั้นค่ะทุกคนเนาะ เงินจริงๆค่ะมาดูเงินตรงนี้อีกทีหนึ่งโอ้ย งาม อ่ะซะหน่อย อุ้ย นี่ค่ะ สุกหมดแล้วนะคะเอาได้หมดแล้วนะคะ เงินทั้งนั้นเก็บเงินค่ะทุกคนมาเก็บเงินในป่ากันนะคะ เนี่ยค่ะ อุ้ยแดง อ่ะเดี๋ยวขอตัวเก็บก่อนนะคะทุกคนวันนี้จะเอา4ถังค่ะทุกคน ทุกคนมาดูซุ้มนี้ค่ะ โอ้ย แดง เต็มป่าเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ความยากมันอยู่ที่เราต้องนั่งยองๆแล้วก็ก้มๆเงยๆเก็บนะคะทุกคนเนาะ ลูกมันดกมากๆเลยค่ะโอ้ยดูตรงนี้ค่ะ เนี่ยกิ่งไม้มีมันก็ทำให้เราเก็บยากเนาะ เรา เข้าสู่ชั่วโมงที่3แล้วนะคะทุกคน <laughs> แล้วเราก็เข้าสู่ถังสุดท้ายคือถังที่4ค่ะ อันนี้ก็คือถังสุดท้ายนะคะก็ตักแค่เวิ้งนี้นะคะก็น่าจะเต็มค่ะทุกคนดูค่ะทุกคน แดงเต็มป่าเลยค่ะเงินทั้งนั้นค่ะทุกคนอุ้ย สะออนเด้อทุกคน ดูจ้า มันเก็บง่ายนะคะ เพราะว่ามันอยู่กันเป็นซุ้มเป็นซุ้มอย่างนี้นะคะ แล้วมันก็จะเต็มถังเร็วนะคะ เนี่ยค่ะ ดกมากๆเลยค่ะทุกคน เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเก็บให้เต็มถังที่สีกันแล้วเรากลับบ้านกันค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็เก็บได้ตามจำนวนที่ต้องการแล้วนะคะ ทุกคน4ถังเนาะ เนี่ยค่ะ ถังก็ ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ค่ะทุกคน ถังนี้มันถังใหญ่ เวลาเราทำความสะอาดไปมันก็ได้เต็มนะคะ 4ถังนะคะ ทุกคน ลูกก็โอเคค่ะทุกคน ไม่ถือว่าเล็ก ไม่ถือว่าใหญ่มาก แล้วก็สุกนะคะ ก็เดี๋ยวเรากลับบ้านกันค่ะ ตอนนี้เวลา เกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ บรรยากาศทุ่มหนึ่งในป่าก็เนี่ยค่ะ ไปเรากลับบ้านกันค่ะ <laughs> อยู่กับหนูไหม
ลูกค้าเอาไปแล้ว
เอาไปแล้วใช่ไหม
ผัวยกถังให้เขาเลยเขาไม่เอาถังมาเปลี่ยนเนาะเธอนะถ้าฉันสิไปพับร่างอยู่แบบเขาสิได้ทาโดน พับตังเลยนะพับตังยากให้เขาไปเลยแบบนี้สามถังเองเออฉันเดี๋ยวเบิ่งบนอีกถังหมดแล้ว
<laughs> มาค่ะทุกคนกินส้มตำด้วยกันนะคะ หลังจากที่เราขายบลูเบอร์รี่ เอ้ยขายปั้วลูกกะนะคะ หรือว่าหมากแดงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มากินส้มตำด้วยกันนะคะ เรายังเหลือออเดอร์อยู่อีก4ถังนะคะ ทุกคนแต่เรายังทำความสะอาดไม่เสร็จเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้Timo Roosa ไทยฟินขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ